1
วู้
เย้
ปรบมือต้อนรับ Mew Suppasit Live
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ทักทายแฟนๆผ่านทาง Mellow Live ด้วยค่ะ
ก็สวัสดีแฟนๆ Mellow ทุกคนนะครับผมมิวครับวันนี้มาโปรโมทนั้นนานะทุกคน
นั้นนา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 นะ
นั้นนา นั้นนา ไม่ใช่ <laughs> คนละ
คนละ
คนละเพลงแน่
เพลงคนละเพลง
เพลง
ไม่คืออันนี้เป็นซิงเกิลที่2ใช่ไหมครับ
สองครับผม
ถามก่อนปกติเนี่ยเป็นคนชอบร้องเพลงหรือเปล่า
ต้องชอบร้องเพลงสิไม่งั้นจะมาทำเพลงหรอก
เราไปเจอตัวเองว่า
มีเหตุผลนะ
ชอบร้อง
<laughs>
มีเหตุผลมีเหตุผล
เพลงแต่ตอนไหนอะหลังจากแบบว่าเป็นนักแสดงมาพักใหญ่ๆ
โอ้ ครับ
นั่นน่ะสิ
เลยนะ
ไม่แต่ผมชอบร้องเพลงตั้งแต่ตอนเด็กแล้วครับผมตั้งแต่ตอนเด็กแล้ว
อืม
เริ่มต้นจากในโอ่งหรือว่าในห้องน้ำก่อนคะ
ก็น่าจากในโอ่ง
อ๋อเล
เดี๋ยว
สมัยอยู่ในโอ่ง
ิศโปรเจกต์เสียงไงโปรเจกต์เสียงหนีปอบหยิบ
ไปทำอะไรในโอ่ง สายแอคโคอย่างนี้เหรอ
เขาอยู่ในโอ่งแล้ว ร้องเอ็กโคไม่คือเหมือนตอนเด็กๆป๊าป๊าชอบร้องเพลงชอบร้องคาราโอเกะอะไรเงี้ย
เออ อืม
ครับ
แล้วเขาชอบมาซ้อมที่บ้านแล้วแบบซ้อมตอนกลางคืนไงแล้วเราเด็กๆเราก็ง่วงนอน
มันก็เลยลุกมาร้องด้วยเลย
อืม
ไม่ร้อง
อ๋อ
<laughs> ตอนเด็กๆก็แบบช่วงนั้นเหมือนไทเกอร์วูดดัง
เออ เออไทเกอร์วูด
เราก็เลยแบบเนี่ยป๊าป๊าเนี่ยถ้าไปตีกอล์ฟเท่น่าดูเลยนะอะไรเงี้ย
เออ
ครับ
ก็เลยแบบไล่เขาไปตีกอล์ฟแทนก็เลิกร้องเพลง <laughs> จะได้นอนได้
อ๋อเราก็เลยมาร้องเพลงแทนป๊า
อ๋อ
แล้วก็ติด
แล้วเดี๋ยวก่อนนะแล้วปาก็เชื่อเราเข้าไปตี
ให้ป๊าไปตีกอล์ฟ
เอาใช้ก็ไปตีกอล์ฟ
กอล์ฟจริงๆ
เออ
<laughs>
<laughs> แล้วจำได้ไหมเพลงแรกที่เริ่มร้องคือเพลงอะไร
โอ้ยจำไม่ได้แต่น่าจะ feel แบบพี่เบิร์ดนะตอนเด็กฟังเพลงพี่เบิร์ด
อ่า
เออว่ะทุกคนต้องโตกับพี่เบิร์ดเป็นแบบเป็น
ใช่โตมากับพี่เบิร์ด
พี่เบิร์ดกับฮาร์ดครับผม
ไอดอลอย่างเงี้ย เบิร์ดฮาร์ดเลยเหรอ <laughs> ลึกมากลึกมากตรงนี้นะคะ
เบิร์ดธงชัยนะครับ
อันนี้ก็คือเกือบข้ามไปแล้วนะเมื่อกี้
<laughs>
เออ
แล้วพอรู้ตัวว่าชอบร้องเพลงแล้วเราเคยคิดว่าอยากจะออกซิงเกิลเป็นของตัวเองไหม
<laughs> ตอนไม่ยังไม่เคยจริงๆเพราะว่าเหมือนเราก็ชอบร้องเพลงมาแต่ว่าโดนจับเข้างานแสดงก่อนไงตอนแรกก็แบบไปถ่ายโฆษณาถ่าย
อืม
MV อะไรพวกนี้ครับแล้วก็ค่อยเวียนมาเล่นซีรีส์
ครับ
อืม
แล้วก็เหมือนพอช่วงโควิดนี่แหละมันก็รู้สึกว่าเออเราแบบ อยากร้องเพลงอ่ะเราอยากทำแบบ อยากเป็นนักร้องมานานแล้วยังไม่ได้ทำก็รู้สึกว่าเออลองทำดูแล้วกัน
เริ่มจากการ cover ใครก่อนนะคะหรือว่าร้องไปเลย
ไม่ลองเลย
จริงเหรอ
<laughs> ใช่
cover ใน TikTok เริ่มยัง
มีไม่แต่ไม่มีร้องเพลงนะมีแต่เต้นเต้นที่เราชอบเต้นกัน
มีป่ะ <laughs> อ๋อเต้นอย่างเดียว
<laughs> ท่าประจำมาก
เออได้อยู่ เนี่ยแฟนคลับกรี๊ดแล้วเนี่ยแค่ขยับนิดเดียวเองนะคะก่อนหน้านี้ปล่อยซิงเกิลไปแล้ว Season of You
ครับผม
9 ล้านวิวเอ้ย9 ล้านจะ10 ล้านแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับ
โอ้โหเป็นยังไงบ้างกับผลตอบรับที่ได้
ก็ดีใจดีใจมากเพราะว่าก็เป็นซิงเกิลแรกด้วยแล้วก็ MV นั้นคือตั้งใจทำมากๆแล้วก็
อืม
มันมีคำถามเยอะมากตอนที่เรามาทำเป็นนักร้องอะเพราะว่าเราก็เป็นนักแสดงมาก่อนแล้วก็ไม่รู้เลยว่ามานักร้องต้องทำอะไรบ้าง
ครับ
เพราะเราคาดหวังว่าอยากทำออกมาดีมันก็เลยมีคำถามในหัวเยอะมาก
ใช่ตอนแรกกลัวมากเลยนะตอนแรกกลัวว่าเอ้ยเราถ้าเรามาเป็นนักร้องแล้วคนเขาจะฟังกันหรือเปล่าจะมีคน
อือฮึ
อืม
มาดูหรือเปล่าตอนนั้นมันแบบคำถามมันเยอะแล้วกลัวแล้วไม่อยากทำด้วยตอนแรก
อืม
ใช่
แล้วสุดท้ายก้าวผ่านตรงนั้นมาได้ยังไง
มันจะมีคำถามว่าเออเราทำซิงเกิลเนี่ยเพลงแรกต้องเป็นเพลงยังไง
เออ อืม
ดนตรีเป็นยังไง แล้วเพลงเนี่ยต้องร้องถึงใคร ตอนแรกเราก็รู้สึกว่าเหมือนแบบช่วงโควิดอ่ะคนมันเศร้าๆเหงาๆไงเราก็เลยอยากได้เพลงอบอุ่น
อืม อืม
ที่เวลาเขาแบบเขาดาวน์มาฟังเพลงนี้แล้วเขาจะรู้สึกดีขึ้น
อืม
เออ
แล้วคำถามก็คือเพลงอบอุ่นต้องเป็นเพลงแนวไหนอ่ะเพลงรักมันฮิตอยู่แล้วก็เป็นเพลงรักละกัน
เออ
ก็เลยคำถามคือแล้วเวลาเราทำเพลงรักอ่ะมอบให้ใคร
อืม
เนื้อเพลงที่เราร้องเราต้องมอบให้ใคร ตอนนั้นก็แบบเราที่ผ่านมาเรามีแฟนๆที่คอยสนับสนุนเรามาคอย support เรามาตลอดแล้วมันเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีแรงบันดาลใจในการทำงาน
ครับ
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าซิงเกิลแรกของเราอ่ะเราขอทำให้แฟนๆเราขอแบบเป็นเพลงที่ขอบคุณทุกๆคนแล้วกัน แล้วพอเราคิดถึงตอนนั้นปุ๊บมันก็เลยเลิกกลัวไป
อืม
เราแค่รู้สึกว่าถ้าแฟนๆอ่ะแค่หยิบเพลงนี้ขึ้นมาแล้วเขาฟังแล้วเขาอบอุ่นอ่ะเราพอแล้วสำหรับเรา
happy
ใช่
อบอุ่นใจแฟนๆเลยอ่ะ
น่ะจริงๆแล้วตอนนี้แฟนๆเข้ามาดูเยอะมากนะคะ
เนาะ
มีแฟนมาจากเม็กซิโกด้วย Love and Support from Mexico เนี่ยเยอะแยะมากเลยอ่ะทักทายแฟนๆที่ดูเราอยู่ฮะทั่วโลกทั่วประเทศเลยตอนนี้
ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผมที่คอยติดตามมานะครับ ก็วันนี้จะมาคุยเรื่องนั้นนากันด้วยนะว่านั้นนานั้นนาเป็นไงบ้างนั้นนานั้น
อ่าใช่แล้วพูด
เออ
นา
ถึงวันนี้เป็นซิงเกิลใหม่เลยนั้นน่ะมัน
นั้น
ใช่
ค่อนข้างต่างกับเพลงแรกเนาะ
น่ะ
ใช่ครับ
มันมายังไงครับคำเนี้ยนั้นนาเนี่ย
คือ นั้นนาเนี่ยคือตอนไอเดียของเพลงเนี้ยคือเราต้องการเพลงที่มาสร้างความสนุกในช่วงปลายปีเพราะปลาย
อืม
อืม
ปีมันเป็นแบบช่วงคริสต์มาสช่วงปีใหม่จะมีความ festival มีความเทศกาลอะไรพวกเนี้ยเราอยากได้เพลงที่มันมีความสนุกสนาน
อ่า
ก็เลยรู้สึกว่า เป็นแนวฮิปฮอปแล้วกัน
อืม
เป็น R&B ฮิปฮอปเพราะว่ามันก็ฮิตๆช่วงนี้อยู่
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าถ้าใส่พวก jingle sound กุ้งกิ้งกิ้งเข้าไปเยอะๆมันก็จะเหมาะกับเทศกาล
อ่า
แล้วก็เลยแบบลองทำดนตรีพวกนี้ขึ้นมา แล้วก็ไอตัวคำว่านั้นนาเนี้ย
อืม
เราอยากได้คำคำหนึ่งที่มันแทนคำว่า I love you
อ่
อ่
แต่แบบเป็นอ้อมๆแบบ
า
า
'cause you're my only one นั้นนานั้นนาแบบ
อ่า
'cause you're my only one love you นะครับประมาณเนี้ย
อ่า
ก็เลยใส่คำว่านั้นนานั้นนาเข้าไป
เขามีแบบฮิตเออกิมมิคต่างๆเนาะ
มีกิมมิกเออมีวิธีการหลอกล่อให้คนมาฟังจะได้รู้ว่าเฮ้ยฉันบอกรักเธออยู่อย่างนี
ใช่ <laughs> การหลอก้ล่อเรียกว่าหลอกล่อ
เออเป็นการลวง <laughs> ลวงมาก่อนลวงเออนะคะ
ใช้คำว่าลวงเหรอ เออเราได้นี่ด้วยได้แรปเปอร์อย่าง Nice CNX ด้วยมา featuring กับเพลงนี้
ใช่ครับผม
ไปหลอกเขามายังไงอันนี้คุณก็ไปลวงเขามาใช่ไหมคะ
สุดท้ายแล้วเธอไม่โกหก
เฮ้ยแสดงว่าตัวจริงแสดงว่าตัวจริงเออ
<laughs> ไปได้มาได้ไงคนนี้
ใช่ คือนายครับผมมางาน press conference ของผมตอน Season of You
เออ
คือได้เจอเขาครั้งแรก
อ่า
ครับผมแล้วก็ผมก็เป็นแฟนเพลงเขาอยู่แล้วแหละเพลงร็อกอ่ะ
เออ
ผมก็รู้สึกว่า
ว่างไหมเออมาทำเพลงกันอย่างเงี้ย
ว่างไหม ต่อแบบมาช่วยทำหน่อยได้ไหมฟรีๆอะไรเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เออ นั่นไงลวงอีกแล้วค่ะ
ชัดเจน
ไม่ใช่
ลวง
<laughs> ลวง
ไม่ใช่แล้วก็เหมือนประมาณว่าเหมือนคุยกับนายแล้วก็ถูกคอกันแล้วก็รู้สึกว่าคือสไตล์การแรปของไนท์อ่ะเขาจะมีความแรปแบบเป็นเมโลดี้
เออ อืม อืม อืม
แล้วมันจะทำให้ตัวเพลงอ่ะมีความสนุก
ครับ
ครับผมรู้สึกว่าถ้าเอาตัวเสียงไนท์แรปเนี่ยมาเข้ามาอยู่ในเพลงมันจะทำให้เพลงสนุกมากขึ้นก็ลองคุยกับน้องเขาดู
เออ
เพราะว่าพอผ่านงาน press con ปุ๊บก็ ก็ลองต่อเขาอีกรอบหนึ่งก่อน มีงาน showcase ที่ผ่านมาไปร้องเพลง
อ่า
ก็ชวนไนท์มาเป็น guest อะไรพวกนี้ไนท์ก็ยอมมาเออนี่ก็ร้องง่ายดีนะ
อืม เออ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 
เหมือนเขามีช่วงหนึ่งแบบตอนที่ปล่อยเพลงใหม่ๆเนี่ยเขาแบบแอบงอนแอบตัดพ้อแบบเอ้ยเนี่ยไม่มีใครจำเพลงผมได้เลยเวลาเจอเนี่ยไม่มีใครเรียกผมไนท์เลย
ใช่
เออ
มีแต่คนว่าเฮ้ยพี่พี่พี่ใช่สุดท้ายแล้ว
อ๋อ
เออ
เธอจะโกหกแต่ลืมบอกปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีคนทักเป็นเนื้อเพลงตลอดอะไรเงี้ยเขาแบบงอนๆ
เออ
ใช่แล้วก็แบบเออก็พอหลัง
เออ
showcase ก็เลยลองคุยกับเขาจริงจัง
เออ
ว่าเนี่ยเดี๋ยวจะปล่อยซิงเกิล2มาช่วงปลายปีเนี้ยลองมาช่วยกันทำได้ไหมใช่
มาทำกันหน่อยไหมเออ
แล้วคือว่าก็ได้ไนท์เป็นคนแต่งเนื้อร้องคือแรปอะเขาแต่งเองหมดเลย เก่งมาก
เออ เออแล้วถ้าให้มิวเป็นคนแรปเองจะสามารถแรปได้ไหมคะ
ๆเพลงนี้แหละครับ
เออ
ยังไม่ได้เลยอะแต่
เดี๋ยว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 
เนี่ยเราก่อประเด็นมาเนี่ย
เราอยากเห็นมิวใน part ของแบบเป็นแรปเปอร์บ้างอะไรเงี้ยแปดบาร์หนีตาย
อ่าเพราะว่าดู ทรงได้นะทรงแบบจังหวะการร้องอะไรอย่างเงี้ยมัน
เออมันได้มัน
แบบไปได้อ่ะ
อ่
ได้
เออ
าก็เนี่ยเพลงคนอื่นก็ร้องได้เพลงตัวเองร้องไม่ได้
สุดยอด
เยี่ยม
สุดยอดแฟนๆต้องไม่ผิดหวังนะคะอย่างเงี้ย
<laughs> แต่คือแฟน แฟนๆร้องได้หมดเลยตกใจมากเพราะว่าไปงาน
เออ คือปล่อยมาแค่ week เดียวอ่ะเพราะคุณตอนนี้ทะลุทะลวงไปแบบ3 ล้านวิวแล้วอ่ะสุดยอดมาก
ใช่แล้ว แฟนๆร้องท่อนแรปในได้แล้วอะ
เอออะไรเพลง
ผมยังร้องไม่ได้เลยอะ
ท่อนฮุกของมิวร้องไม่ได้นะ <laughs> ร้องท่อนแรปได้ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แฟนๆร้องแต่นั้นนานั้นนา
เออเออเออดีฮะคือปล่อย MV มาแล้วเรียบร้อยครั้งแรกที่มันแตะล้านวิวแรกเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
โหคือไออย่างของย้อนไปตอน Season of You
เออเพลงแรก
1 ล้านเนี่ยมันจะประมาณ40ชั่วโมงได้
โอ
อืม้
แต่ของนั้นน่ะคือไม่ถึง24 ชั่วโมง1ล้านแล้ว
เร็วมาก เร็วมาก
เออ
จริงๆก็แบบขอบคุณแฟนๆมากดีใจดีใจมากๆเพราะว่านั้นนาเราก็ตั้งใจทำเพิ่มขึ้นแหละเพราะว่าเราก็
เร็วมาก
อืม
อยากแบบโชว์สิ่งที่เราได้เรียนรู้มาเพิ่มเติมโชว์สีสันใหม่ๆในเพลงนี้ครับผมก็เป็นลองไปสไตล์ใหม่ๆดู
อืม อืม
ก็ดีใจที่แบบแฟนๆชอบ
มีการไปบนบานที่ไหนมาก่อนไหมคะ
เฮ้ย เยอะ
แต่เราบอกว่าเฮ้ยไม่หรอก
แล้วเราก็ต้องหวังทางนี้แหละแหมนะฮะเอาไหนๆมาแล้ว
เออ เออ
ขอแบบ PR นิดนึงได้ไหม
อ่ะสองสิ
ไปนี่มา
ไปไหน
วัดศาลเจ้านาจาที่ชลบุรี
เฮ้ยไปด้วยดิมันยังไง
จริงๆไปบอกเขา
เราตื่นเต้นไปบางทีอะ
เอาเราก็อินกันเรื่อง
<laughs> ตื่นเต้นไป
อ๋อ
พวกนี้
ไม่ผมก็ไปบอกพี่คือเหมือนประมาณไปวัดจีนเนี่ย
เออ อืม
เราจะมีของไหว้เต็มไปหมดเลย
เออ
ครับ
แบบวันละคือ
เราก็เลยไปกินของไหว้
เดี๋ยวแม่อย่าเพิ่งเบรกสิปะโถเอ้ย
อ๋อโทษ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 เออเออเออ
ไปของไหว้แล้วเป็นยังไงครับพี่
มันวาไรตี้สูงมากคือไม่รู้ว่าต้องใช้อันไหนอะ
เออ เออ
ครับ
แล้วก็เดินไปหาพี่พนักงานบอกพี่ครับขออะไรอันนึงที่มันแบบปังๆได้ไหม
เออเออ อ้าว
พี่ก็บอกประทัดไหมน้อง
เออ
ปัง
ปังมาก
เออปังปัง
แน่ๆปัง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 เลยเออได้พี่เอาแบบขอแพงที่สุดเลยแล้วกันเพราะมาทั้งทีอะไรเงี้ย
ล้านเสียงล้านดอกไปเลย
จุดมูมูเออไม่รู้แค่เท่าไหร่อะเยอะ
โอ้จุดกันทั้งวันเลยมั้งร้านเสียงอะ
เออ
ไม่จบสักทีนะ
เออ
ก็จุดไปประมาณแบบชั่วโมงนึงออกมาได้งานที่แบบคาดหวังมาทั้งปีอะจริงๆ
จริงปะเนี่ย
ออกมาปุ๊บได้เลยจริงๆศาลเจ้านาจา
เดี๋ยวไงขอ contact ศาลเจ้าหน่อยนะครับผม
อยู่ตรงบางแสนใช่ไหมตรงอ่างศิลาใช่ไหมเอาไปไปไป
ใช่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 ครับผมใช่
จุดประทัดนะ
ตกใจเหมือนกันตกใจเหมือนกันออกมาปุ๊บได้งานเลย
เออเออเออ
เฮ้ย
ไปกับใครวันนั้นอะ
เนี่ยไปพี่ผู้จัดการแหละวันนั้นนี่มัน
อะไรแล้วพี่ผู้จัดการเขาขอป่ะ
ไม่รู้ขอได้เปล่า
มีขอป่ะได้ป่ะ
เขาไม่ได้ขอเราขอเอ้ยเราไม่เราก็ไม่ได้ขอนะเราขอแค่ขอให้
อ๋อ
เวลาขอนี้ต้อง
ปังๆเฉย
ฟังฟัง
ขอในใจหรือว่าขอให้มีเสียงดังเพราะว่ามีเทคนิคการขอนะ
ๆเอาจริงเหรอ
เหรอ
อ้าวพี่ผมได้ยินมาผมว่า
เอาไม่รู้
เออ
พี่ขอในใจปะ
เข้าใจ
อ๋อ
เอาว่าโถเอ้ยเรา
เอา
ไม่
ก็นึกว่า
เอาไหน
ไม่
แบบเป็นทริคอะไรอย่างเงี้ย
เล่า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 
บางที่อ่ะมันเคย
เออเออเออ
เล่า
ได้ยินว่าแบบต้องขอเสียงดังเขาจะได้ยินจะได้ชัดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ แล้วก็รู้หมดเลยดิว่าเราขออะไรอ่ะเออ
เออนั่นนี่เขาก็รู้ดิ
อ่ะแล้วก็
ชาวบ้านชาวช่องก็รู้หมด
ต้องพูดให้ถึงไงให้ถึงท่าน
อ๋อต้องสื่อสาร
อ๋อ
เออ
เออเดี๋ยวจะลองไปดู
เออคนนี้เพิ่งรู้เหมือนกัน
อ่ะ
เออ
ไหนๆก็ไหนแล้วพูดเรื่องเพลงเรื่อง MV มาแล้ว
เออ
ครับ
จะได้ไหมครับพี่มีแรงแล้วจะขอสักฮุกหนึ่งไหวไหม
สักท่อนสักท่อนอืม
อ่าได้ได้มีชงเฮ้ยเอา
โหอ่ะ
เฮ้ยอะไรอะ
ไม่แล้ววันเนี้ยพี่เขาอะ
ชงเองหมดเลย ตั้งแต่มาชงเองหมดเลย
<laughs> เป็นขยันครับ
เออขยันขยัน
เออต้องบอกก่อนว่าพี่เขาเพลียเพราะว่าทำงานเยอะช่วงนี้อะไรเงี้ยก็เลยต้องถามก่อนว่าไม่มีอะไรเลยใช่ก็เลยถามว่าแบบเออมีแรงไหมนี่ก็จะชงให้ตลอด
ฮะ ทำไมฮะ ไหวไหมเออ เออ อ่ะ
ได้ได้ได้แต่ช่วย
ถ้าพร้อมแล้ว
ช่วยลองนั้นนาให้ผมด้วยได้ไหม
ได้เลยเริ่มจากตอนนี้เลยป่ะ
นันนานันนานัน
คนละเพลงเอ้ย
เอาไม่ใช่ละ
อ่ะขอเสียงปรบมือให้กับ Mew Suppasit ว้า
เย้
ว
ฉันแค่อยากจะขอให้เธออยู่ตรงนี้ให้เธอเป็นเหมือนของขวัญในทุกๆปีไม่ว่าอะไรเธอยอมทำให้คนคนนี้ฉันเองนั้นก็พร้อมดูแลเธอเองดี
อย่า
'Cause you're my only one
นันนานันนา
นันนานันนา
ให้เธอเป็นคนคนนั้น
อันนันนานันนา
นันนานันนา
มีเธออยู่เคียงข้างฉัน
นันนานันนา
นันนานันนา
ให้เธอนั้นเป็นของขวัญ
นันนานันนา
โอ้สุดยอด
ว้า
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับผม
ว เอาล่ะ ซิงเกิลหน้า
นึกว่า จะร้องต่อแล้วก็เราก็นันนานันนาแล้วก็พอแล้ว
ซิงเกิลหน้าพี่และจีมีสิทธิ์ที่จะได้ไป
ค่ะ
featuring ด้วยไหมคะ
เฮ้ยรอเลยครับผม
เออมึงรอไปเลยครับ
ร้องไปเลย
กูไม่เอาแน่นอน เออแน่นอนเลยนะมี
เออ
plan ต่อที่จะการจะทำเพลงในครั้งต่อไปไหมคะซิงเกิลต่อไป
มีครับผมเดี๋ยวซิงเกิล3เนี่ยจะปล่อยช่วงธันวานะครับ
โอ้นี่คือทำแล้วด้วย
ฮะธันวาคือปล่อยธันวาคือเดือนหน้าดิพี่
ใช่ครับ ใช่ใช่จะปล่อยแล้วครับ
เอออีกพรุ่งนี้แล้วเดือนหน้า
โอ้
เออพรุ่งนี้แล้ว
เอ้ยเอาเหรอพรุ่งนี้เหรอ
พรุ่งนี้เหรอ
เออพรุ่งนี้แล้ว
เอา
เออเร็วมาก
เอาทำไม่ทันแล้ว
plan ว่าคือจะปล่อยปลายปีหรือว่ากลางเดือนกลางเดือนเออเออหูอยากรู้เลยว่า
ประมาณช่วงกลางๆ เอ้ยยังไม่รู้งงๆเหมือนกัน
เออ
ซิงเกิลต่อไปมันจะมาเป็นแนวไหนอ่ะ
ซิงเกิลต่อไปคือบอกไปแล้วครับผมคนที่มา featuring คือยังกู
เอ้ยนี่มาสาย
อ๋อ
มีแรปเปอร์อีกคนหนึ่ง
ฮิปฮอปเลย
เฮ้ยแสดงว่าพี่ต้องมีลึกๆแล้วพี่น่าจะชอบอะไรแนวนี้อะผมว่า
อ่ะไหนๆก็ไหนนะอ่ะ 8 บาร์หนีตายสิเอาสักท่อน
อ๋อยัง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ย one two three ไม่ได้
ยังไม่ได้ปล่อยมาเลยยังไม่ได้ปล่อย
ไม่ใช่คนที่
เป็นคนที่
มาเลย
เกเรคิดเอาไว้ว่าใช่
เกเร ต้องใช้แน่ๆอืมอ่ะถามกันดีกว่าโอเคเดี๋ยวเรื่องงานเพลงเนี่ยมีเดือน
แน่ๆอืม
ครับผม
หน้าอีกแล้วก็ส่วนเรื่องงานแสดงล่ะครับเป็นยังไงบ้างหลังจากนี้
เรื่องงานแสดงคือตอนนี้คือก็มีTharnType The Series ซีซั่น2อยู่ครับผมแต่ว่าก็
อืม
อ๋อ
on อยู่แต่ว่าเรื่องต่อไปที่จะถ่ายเนี่ยจะเป็นเรื่อง Aquarium Man
อ่า
อันนี้คือเป็นซีรีส์ที่ทางสตูดิโอของเราเองทำเองหมดเลย
ครับ
คือได้ทุนมาจากต่างชาติด้วยครับผม
ค่ะ
คือเรารู้สึกว่าเราอยากมีผลงานหนึ่งที่สามารถแบบเทียบเคียงต่างชาติได้อะ
อืม
แบบโชว์ให้ต่างชาติเห็นเลยว่าประเทศไทยเขามีความสามารถนะมีบุคคลที่มีความสามารถในการแบบทำ
อืม
production
อืม
ก็คือที่ผ่านมาของประเทศไทยเนี่ยจะเห็นว่าซีรีส์ส่วนใหญ่จะเป็นแนวแบบ romantic comedy เป็นโรแมนติกดราม่าอะไรพวกเนี้ยเราเลยรู้สึกว่าเออเราอยากนำเสนอเรื่องอื่นบ้าง
อืม
ก็เลยแบบจะนำเสนอเรื่องความ kindness ความเมตตาต่อสิ่งมีชีวิตด้วยกันเอง ต่อสัตว์โลก
เออ
การเรียนรู้การพัฒนาตัวเอง ต่อสิ่งแวดล้อมอะไรพวกนี้ซึ่งมันเป็นโจทย์ยากมาก ที่จะทำให้เรื่องพวกนี้มันสามารถมีความสนุกได้ด้วย
เออ
ก็เนื้อเรื่องเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเดี๋ยวผมจะรับบทเป็นสัตวแพทย์
อ๋อ
ที่ทำงานในอควาเรียมครับผมก็จะมีแบบพวกแบบมีเคสต่างๆที่เกิดขึ้น ก็จะต้องรอติดตามว่าเป็นยังไงบ้าง
อันนี้คือเปิดกล้องเมื่อไหร่ครับ
เปิดกล้องช่วงมกราครับผมเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ถ้า cast เนี่ยจะมกราแต่ว่าเปิดกล้องช่วงกุมภา
อ๋อแต่ว่าถ่ายที่
อืม
พารากอนไหมครับพี่หรือว่าแล้วแต่
บอกไม่ได้ครับผม
นะครับ ความลับใช่ไหม
นี่เขาปล่อยยังว่าใครเป็นพระเอกนางเอกเอ๊ะเป็นนางเอกสิพระเอกมีแล้วเนาะแล้วใครเป็นนางเอก
cast อื่นยังไม่ได้บอกเลยครับยังไม่ได้บอก
ยังบอกไม่ได้ เออเออน่าสนใจมากเลยอ่ะพอเป็นอควาแมนแล้วมันอยู่ในแบบอ
อควาเรียมครับ
อควาเรียมแมน
ควาเรียมใช่ไหมอควา
ครับผม
อควาเรียมแมน
แมนเนี่ยนะ
อควาแมนอยู่ดีซีครับผม
อันนั้นเป็น DC แล้วครับผมนั่นถือหอกแล้วครับผม
ครับผม
เออ
อันนี้มุก
ปลาก็อยู่
เราพยายามนึกถึงเรื่องแบบ romantic comedy อย่างFifty First Date อะไรเงี้ยที่พระเอก
อ่
อ่
เขาเป็นแบบเอออยู่
า
า
ในสวนสัตว์อะไรเงี้ยนะเอออะไรอย่างเงี้ยมันจะมี
ปลาโลมาโผล่มา
moment อะไรอย่างนั้นไหมอยากดูอะ
นี่ต้องรอติดตามต้องรอติดตามครับผม
โอ้โหนะ
อันนี้น่าดูนะเพราะว่าผมรู้จักกับพี่อิด พี่พุ่มกับ
อ่าใช่อ้าว
อ่
ใช่
เหรอครับ
ใช่ครับ
า
เนี่ยพี่เป็นคนทำให้
อ่าอ่ะลองถามที่มีตัวละครเหลือไหมมีบทอะไรที่เหลือบ้างจะได้เข้าไปเสียบตรงนี้
ใช่น่าดูน่าดูเก่งเก่ง พี่เนี่ยนะผมอยู่กับ
โหแต่พี่อิดเก่งมากเลยนะ
เก่งมากเก่งมากครับ
เออ
เก่งมากเก่งมากเลยที่ให้ผมไปยืนดูตู้ปลาชั่วโมงหนึ่งถ่ายซีนเดียว
ศึกษาไงไปศึกษาชีวิตของปลามีอะไรบ้าง
พี่อิดฟังไว้นะพี่
แซวแซว
อันนี้มีนัยยะบางอย่างอะนะ
แซวแซวไม่คือพี่อิดเขาเป็นคนที่เหมือนต้องการภาพที่มันแบบสวยมากจริงๆครับผมก็ไอตัว
<laughs>
teaser Mood and Tone เนี่ย
อืม
ปล่อยไปแล้วตอนงาน press con ของนันนาแต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสลงใน
ครับ
YouTube นะเดี๋ยวประมาณน่าจะช่วง week หน้าเนี่ยแหละผมจะได้ลงแล้วครับผมมันจะมีซีนหนึ่งเป็นซีนเปิดที่เหมือนตัวผมอ่ะต้องยืนดูแบบยืนดูในอควาเรียมอ่ะ
อืม
อืม
ดูแบบดูปลาอะไรเงี้ย
เห็นตัวอย่างแล้วน่าดู
ผมยืนชั่วโมงนึงอะ
ชั่วโมงหนึ่งเพื่อจะหามุมว่าจะเอามุมไหน
เพื่อให้มันปลามันสวยอะ
อ๋อให้ดูว่าเออตัวไหน
เราคุมปลาไม่ได้ไงปลาเขาก็ว่ายวนไปวนมาแล้วพี่อีกก็ให้ผมยืนชั่วโมงนึง
อ๋อเออใช่ เออ จริงๆอ่ะมันคุมได้เพราะเขามีรีโมทอยู่เอาเนี่ยกระเบนมาแล้วกระเบนมาแล้วอย่างเงี้ยเออ
เราต้องใช้บ้างรีโมทบังคับเหรอ มากระเบนแบบหมุนหมุนหมุน
เฮ้ยขอบคุณมากที่เล่นกับพี่
คุยอะไรกัน เล่นอะไรกันเนี่ย
<laughs> ฝากผลงานกับแฟนๆหน่อยค่ะ
ครับผมก็ขอซิงเกิลสองนะครับผมชื่อว่านันนา ก็สามารถเข้าไปดูได้ทาง YouTube Channel ของ Mew Suppasit Studio ครับผม แล้วก็สามารถฟังออนไลน์ได้ทางแบบทุกช่องทางเลยทางทุกแอปพลิเคชันเลยครับผม แล้วก็ขอฝาก Aquarium Man ด้วยนะครับผมก็จะ on air ปีหน้าปี 2021 ครับผม
โอเค ขอบคุณ Mew Suppasit ด้วยค่
ขอบคุณคร
ขอบคุณ
ับ
ะ
มากๆเลยครับผม ขอบคุณนะครับ
ฝากทักทายแฟนๆจากทั่วโลกด้วยสิดูสิโหทักมาเยอะมากจากไต้หวัน
ขอบคุณครับพี่มิว เออน้อยนิดนึง
อ่าครับผม
เกาหลีเม็กซิโก เวียดนามต่างๆ
ครับผมทักทายแฟนๆทั่วโลกครับ สวัสดีครับ
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษโอ้โห
<laughs> Hi guys, thank you so much for always supporting me. I hope to see you very, very, very soon when the border is open. So I hope to see you guys maybe in your country or you come to meet me in Thailand to my concert, something like that. So see you guys. I hope to see you soon. Love you so much. Thank you.
Thank you พูดได้คำเดียวขอบคุณมากค่ะ อ่ะอย่าลืมนะคะ รักมิวชอบมิวก็ขอฟังเพลงของมิวได้เลยผ่านทางไมโลของเรานั่นเอง
ใช่แล้ว
ใช่ขอมาเยอะๆเลยนะครับผม
นันนา
นั่นน่ะ
นันนานันนา
อันนี้คือพี่กำลังจะ